อ่ามาดูน้องแพะกันนะครับ ดูสิเนี่ย เพิ่งอิ่มมื้อเย็นดูพุงแต่ละตัว อันนี้คุณคุณดาด้า โอ้โห ดูพุงครับดูพุงครับอ่าอ่ามีตกใจตกใจ อิ่มหรือยังคะโอ้โหเต็มปากอยู่เลย อันนี้ลูกสาวคุณบราวนี่และก็โอ้โหนี่ คุณโบก็ใช่ย่อย คุณโบขี้กลัวก็ใช่ย่อย มาดูข้างในดูหนุ่มๆหน่อย อิ่มหรือยังครับ เคี้ยวอยู่เลย เคี้ยวอะไรอยู่ เคี้ยวหมากฝรั่งครับ <laughs> อันนี้ชื่อ คุณอะไรบอกสิ คุณสกายโอ้โหนี่ พี่บ่าวพุงจะแตกแล้วยังกินอยู่เลย อ่ะกินไปอาหารเหลือเยอะพ่อเหนื่อย ต้องหามากินให้หมด ให้มันหายเหนื่อยดูสิโอ้โหนี่ก็ยังเหลืออยู่เลย อ่าดู อันนี้สาวน้อย พุงเป็นยังไง สองสาวอันนู้นชื่อคุณโซจัง อันนี้คุณเมษาอ่า อ่าไป ออกไปก่อน ออกไปก่อน มาดูครับ นี่ อันนี้ไฮไลท์นี่ไฮไลท์ ดูก่อน แม่บิว แล้วขี้ใส่น้ำแล้วจะได้กินไหมเนี่ย อ่า พุงขนาดนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ อืม อ่าดูต่อ โอ้โหอันนี้แม่ดาว แม่ดาวโชว์หุ่นหน่อยสิ ดาวบอกไม่ไหวละ ไฮไลท์เหมือนกันครับ